ห้าเก้า เก้าห้า เลขผู้มีวาสนา เลข ห้าเก้า หรือ เก้าห้า เป็นเลขธาตุไฟตัวหนึ่งที่มีความหมายดีมาก สังเกตว่าคนที่มีเลขคู่นี้มักมีสติปัญญายอดเยี่ยม ถ้าตั้งใจศึกษาอะไรมักเข้าใจสิ่งต่างๆอย่างลึกซึ้ง ทั้งทางโลกและทางธรรม ฉลาด สุขุม อ่อนโยน เป็นที่รักของผู้คน ผู้ใหญ่เมตตา ไม่ค่อยถึงขั้นตกอับลำบาก เลขคู่นี้ยังเป็นคู่เลขให้คุณเรื่องสุขภาพ หมายถึงความอายุมั่นขวัญยืน ถ้าวางเพื่อเน้นเรื่องสุขภาพ ให้วางเลขนี้ในสองตำแหน่งสุดท้ายของเบอร์โทรหรือทะเบียนรถได้เลย อย่างไรก็ตามเลขแห่งความสุขสบายนี้ไม่ควรวางเกินหนึ่งคู่ คนที่มีเลขนี้สองคู่ขึ้นไปมักลอยตัวหนีปัญหา ใช้นานไปจะเหมือนคุณหนูที่ไม่ต้องต่อสู้เลย เจอปัญหาจริงๆจะท้อแท้ถ้าไม่มีใครมาช่วย เลขนี้นำโชคเรื่องการเงินให้คนวันจันทร์ได้ดี คนวันอังคารใช้จะหมายถึงความสุขสมหวังในความรัก คนวันเสาร์ใช้หมายถึงสุขภาพร่างกายแข็งแรง คนวันอื่นๆก็ใช้เลขนี้ได้ดี ยกเว้นผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนเท่านั้นไม่ควรใช้ค่ะ